น่าจะหลับ
ถ้าข้างบนขยับออกอะนอนแน่
ไม่แน่ใจ
นี่ไงมัน
ก็น่าจะขึ้นบน โอ้โห
ข้างบนก็ยุกยิกยุกยิกแน่เลยนี่ไงก็เลยไม่นอน
ต้องไปบอกให้ลงมาป่ะ
ว่าแล้วไงว่าแล้วไง
นั่นนั่นโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
โดนที่แล้ว ที่เอาเข้าแล้ว
น่ะ
นั่นนั่น
ไม่กลัว
พี่เอาเข้าแล้ว
ใช่ไหม
เขาจะนอน
เล่น
เขายื่นออกไปถ่าย ขี่คอมาก <laughs> ยื่นมือเข้าไปถ่ายหน้าเขาเลย
อืม
อืม
ถ้าเขาโมโหไม่ใช่ความผิดเขานั้นน่ะ
ใช่
เมื่อกี้เขาดีใจนะที่สะบัดน้ำใส่ตรงนั้นน่ะ
เขาดีใจ
เขาดีใจว่าช้างสะบัดใส่
อืม
เลย
มีความสุข
ลงมา
เขาโมโห
ช้างจะล้มตัวนอนอยู่แล้ว
นี่เมื่อกี้หนูไปอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยว่าหลบดีกว่ามันใกล้จริง
เขา <laughs>
แล้วมันพอคนถ้ามันเงียบแล้วถ่ายอ่ะมันยังได้ใช่ไหมแต่เนี่ยเขามันพูดตลอดไง
ใช่ใช่นี่เรา ใช่ มอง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  มองละมองละ มองละ
เดี๋ยวหนูไปให้ เดี๋ยวหนูไปบอกให้
เออ น้องตองบอกบอกพี่
ไปเลยตองยังมีอยู่เนี่ยหย่องหย่องกันมาอยู่น่ะ
ว่าช้างเขาจะนอนเมื่อกี้เขาจะหลับอยู่แล้วไปกวนเขา
ฮะ ปรับแล้วใช่ไหม ปล่อยของด้วยนะนะ ต้นไม้บังเอ่ยต้นหญ้าบังไปหน่อย
จะล้ม เบาเบาเบาอาจจะล้มตัว หลับจริงดูได้เอ๊ะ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  รู้จะนอนเหรอ งั้นนะ
ครับพี่ครับ
โอ้ยหลับ
ทันไหม ไม่ทัน
เปิดกล้องมันเวลานั้นตอนชอบเปิดแล้วให้ remap อะไรสักอย่างอะไรสักอย่าง remap
บอกแล้วเขาจะนอนตั้งนานแล้วคน
นี่ เนี่ยเชื่ออาจารย์เปานะเนี่ย ตั้งกล้องไว้สามกล้อง
ครับกล้องข้างหลังครับ